สวัสดีค่ะ ป่านค่ะ It's Sasita วันนี้คลิปค่อนข้างมืดหน่อยค่ะ เราอัดไล่ยาวกันมาจนถึงเย็นแล้วค่ะ แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายของวันแล้วค่ะ ในหัวข้อที่ว่าทุกเรื่องที่ควรรู้หรือ personal growth ประจำวันที่ เก้า ถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ แน่นอนว่าวันนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงด้วยค่ะ ถ้ามีโอกาสอาจจะได้ทำไลฟ์ตามกันมา ก็ค่อยๆว่ากันไปค่ะ แต่ทุกๆอย่างไม่มีความบังเอิญนะคะ ถ้ามันจะเกิดขึ้นมันก็จะเกิดขึ้นในเวลาที่มันเหมาะสมสำหรับมันจริงๆ สำหรับวันนี้ค่ะ มีความสำคัญที่พระจันทร์เต็มดวงนั่งอยู่กับราศีกันค่ะ Full Moon in Virgo ค่ะ มันเป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้ค่อยๆเคลียร์เอาสิ่งที่เราอยากจะทิ้งในตัวเราออกไปให้เกือบหมด หรือถ้าใครสามารถเอาไปเทจนหมดเลย ก็ได้ยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ อะไรบ้างที่มันจะปรากฏขึ้นมาในช่วงเวลาของที่แสงสว่างของเธอสว่างขนาดนี้ค่ะ แน่นอนว่ามันคือความมืดดำหรือเงาที่มันค่อนข้างชัดเจนว่าเราจะต้องเหมือนแบบว่าเคลียร์ทัศนคติ เคลียร์วิธีการกระทำ เคลียร์ความคิดอะไรบางอย่างของเราอย่างชัดเจนนะคะ ยิ่งเธอนั่งอยู่ใน Virgo อะค่ะ ราศีกันเป็นราศีของคนที่ติดติดกับคำว่า โอ ซี ดี อะ เออ ป่านไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประมาณไหนในภาษาไทย แต่มันคือการของความเจ้าระเบียบ การที่สนใจที่จะจัดแจงให้ชีวิตเราเหมือนมีแบบแผนอย่างชัดเจน หรือการคิดเล็กคิดน้อยเพื่อให้ทุกๆสิ่งมันตรงตามระบบหรือตรงตามรูปแบบที่เราอยากจะวางแผนให้มันเป็น บางทีความสำคัญของคืนนี้มันคือการที่ให้โอกาสตัวเราเอง แอบคิดอย่างมีระบบ ให้โอกาสตัวเอง จัดแจงอะไรบางอย่างให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยสำหรับตัวเรา เมื่อไหร่ที่เราเริ่มตบตบเตะเตะตัวเราให้มาอยู่ในรูปในรอยที่มันเหมาะสมอะค่ะ เราจะเริ่มรู้ว่าแบบเฮ้ยมันมีหลายๆอย่าง หรือมันมีบางอย่างที่มันตบแล้วมันเป๋แล้วมันกลับเข้ามาอยู่ในตัวตนของเราไม่ได้ แล้วเราควรจะดึงมันทิ้งออกไปจริงๆ อย่างเช่นวิธีคิดแบบนี้ อย่างเช่นการกระทำบางอย่างที่ไม่ได้ให้ผลลัพธ์ที่ดีในระยะเวลาที่ผ่านมาของเราเลย หรือความคาดหวังบางอย่างที่เราตั้งใจ set intention หรือ set เหมือนวิธีความตั้งใจอะให้กับ full moon ที่แล้ว แต่ใน full moon นี้มันยังไม่ได้ปรากฏผลสำหรับตัวเราอะค่ะ และเราอาจจะต้องเหมือนแบบเออเลือกที่จะทำในมุมใหม่แล้วนะ เลือกที่จะเดินทาง หรือทดลองกระบวนการใหม่ๆแล้วนะ ป่านขออนุญาตอ่านข้อมูลตรงกลาง อย่างที่รู้กันนะคะ ป่านไม่ค่อยมีข้อมูลตรงกลาง เนื่องจากว่าป่านทำงานตาม intuition หรือตามสัญชาตญาณของตัวเอง จริงๆเนาะ เขาบอกว่า Full Moon in Virgo คือช่วงเวลาที่ให้จิตวิญญาณภายในตัวเราได้ปลดปล่อยความสามารถที่มันเป็น ultimate ที่มันสูงที่สุดของตัวเอง และรวมไปถึง magic หรือสิ่งต่างๆที่มันเหมือนเป็นพลังลึกลับที่เราแอบแอบเก็บสะสมอยู่ในตัวเราให้มันปรากฏออกมา สู่เบื้องหน้าแล้วอะค่ะ มันถึงเวลาที่เราจะเปิดใจแล้วก็ เชื่อมต่อกับความมั่นคงหรือสร้างความมั่นคงให้กับรากฐานของการใช้ชีวิตของเรา บางคนน่ะแค่หลับตาเราก็รู้สึกว่าเราไม่ปลอดภัยเราหลับตาแล้วเราไม่รู้ว่าแบบใครจับจ้องเราอยู่ใครมองเราอยู่ไหมหรือใครจะเดินเข้ามาหาเราหรือเปล่า ตรงเนี้ยมันคือจุดที่เหมือนรูทหรือความมั่นคงส่วนตัวของเรากับพื้นที่นี้กับโลกนี้ มันยังเหมือนแบบว่าไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วเขาบอกว่ามันถึงเวลาที่เราจะตั้งใจสร้างชีวิตที่เราต้องการและเราฝันถึง และเรามีเป้าหมายแบบไหนเอาไว้บ้างแล้วเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเราตั้งใจทำทุกๆอย่างอย่างที่เราอยากจะทำ และเราตั้งใจเคลียร์สิ่งที่มันไม่เหมาะสม ที่เรารู้ว่าเราควรจะทิ้งอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ เราจะไม่ได้ในมุมที่เราอยากจะได้จริงๆ มันจะให้คุณค่ากับชีวิตเราในมุมใหม่ๆ ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไปจริงๆค่ะ อ่า ประมาณนี้ละค่ะ อีกความสำคัญหนึ่งเป็น supermoon ด้วย เธอตัวใหญ่มาก <laughs> พระจันทร์ตัวใหญ่มากค่ะ สองสาม วันที่ผ่านมาปันรู้จริงๆว่าแบบ พี่เป็นไรอ่ะ พี่ตัวใหญ่มากเลย เมื่อวานยังถามเขาอยู่เลยว่าทำไมตัวใหญ่จัง <laughs> เออ หลายหลายคนจะงงแต่ว่าปันชอบคุยกับพระจันทร์เป็นเพื่อนเลยค่ะ เป็นคนเพื่อนน้อย <laughs> ไม่ใช่ อืม เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เขายิ่งเข้าใกล้โลกมากๆ แล้วเป็น supermoon นะคะ พลังงานในการที่เขาพยายามจะเคลียร์สิ่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราออกไปมันแรงมาก เรายอมจะเคลียร์หรือเปล่า เราพร้อมที่จะช่วยทำงานกับเขา เพราะเขาอุตส่าห์มา ลงมือทำงานกับเราในระยะที่มันใกล้ชิดกับเรามากขึ้น อย่างเช่นส่งพลังงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นอะไรเงี้ย เราพร้อมไหม อยู่ที่ตัวเราด้วยค่ะ เดี๋ยวป่านจะดูให้นิดนึงว่าเราพูดอะไรกันก่อนที่เราจะเข้าการอ่านไพ่ดี Between World อะค่ะ เบอร์ที่สาม มันคือการที่เราจะต้องก้าวขาหรือเดินออกมาจากโลกเก่าๆ วิธีการเดิมๆเก่าๆ อย่างที่เราเป็นอยู่ อย่างที่เราติดอยู่ สักทีหนึ่งแล้วจริงๆค่ะ หลายๆ พระจันทร์เต็มดวงที่ผ่านมา เรารู้นะว่าเราอยากจะเปลี่ยนอะไร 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 แต่ถามตัวเองจริงๆว่าเราเปลี่ยนจริงๆหรือยัง หรือมันยังเป็นประโยคเหมือนที่ป่านได้ยินมาว่า เขาบอกว่าทุกๆคนมีที่มืดในตัวเองเสมอ นั่นก็คือเรามี จุดที่เหมือนเป็นเหมือนแบบนิสัยไม่ดี ทัศนคติไม่ดี หรือจุดบอดต่างๆนานาตรงเนี้ยที่เรารู้ว่ามันคืออะไรอะ แต่เราไม่ยอมแก้ไขมัน แต่เราบอกว่าโอเค มันเก็บไว้ก็ได้ เราจะไม่เอามันมาให้กระทบกระเทือนกับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเราหรอก แต่ว่าความจริงเมื่อไหร่ที่มันมีที่ที่มันชื้น และที่ที่มัน ไม่สะอาดขนาดนั้นนะคะ ยังไงมันก็จะส่งผลกระทบกระดอกกระแดกอะไรอย่างเงี้ยให้กับการใช้ชีวิตส่วนตัวของเรามากๆอย่างแน่นอนในอนาคตข้างหน้าหรือบอกว่าในบางสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะป่านเห็นเรื่องราวของการที่เรากำลังจะต้องอัปเกรดตัวเองหรือการที่เป็นคำว่า awakening หรือ ดี เอ็น เอ upgrade อะค่ะการเลื่อนระดับพลังงานจากคนที่เดินอยู่ชั้นหนึ่งขึ้นมาอยู่ระดับชั้นที่สองเจอกับอะไรใหม่ๆที่มันเหมาะสมกว่าสำหรับตัวเราจริงๆค่ะแล้วป่านเริ่มเห็นจากหน้าไพ่ของหลายๆราศีที่ป่านทำให้กับเดือนนี้ว่ามันเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงและมันมีการเห็นถึงว่าเราควรจะสงสัยแล้วเราควรจะเอาความสงสัยอะมาทำให้เราเอะใจแล้วเราก็เปลี่ยนการกระทำแล้วเราก็ตื่นรู้ได้ทันทีมันเหมือนวันเนี้ยเรายืนอยู่ระหว่าง เวเดิมๆวิถีทางวิถีชีวิตเดิมๆกับประตูบานใหม่แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ตรงไหนของการใช้ชีวิตตรงนั้นดี มันมีทางเดียวอะค่ะที่อยากจะแนะนำนั่นคือก้าวออกมาเถอะต่อให้จะต้องทิ้งอะไรจะต่อให้จะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรแต่ก้าวมารับสิ่งใหม่ ที่มันสดใสกว่าเถอะค่ะอยู่ในฝั่งที่มันเป็นสีฟ้าดีกว่าเป็นฝั่งที่เป็นสีเทาอย่างแน่นอนค่ะ ทุกๆเรื่องที่ควรรู้สำหรับวัน ที่เก้าถึงวันที่สิบห้า ไม่ถึง กลับมาแล้วค่ะ สำหรับวันที่เก้าถึงวันที่สิบห้า มีนาคมค่ะ Weekly Personal Growth Healing Light Tarot ค่ะ คือลืมหยิบเอามาไว้บนโต๊ะน่ะไม่ใช่อะไรหรอก เดทกับหัวจริงๆค่ะ โอเค ตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อย เพราะว่าเราพยายาม แบกอะไรหลายๆอย่าง หรือเราพยายามทำอะไรหลายๆอย่าง อย่างที่ เราคิดว่าเราไหว อย่างที่ อย่างที่เราคิดว่าเราสู้ได้ แต่ความเป็นจริงแล้วเรา แบกทุกอย่างไว้กับตัวเราหนักขนาดนี้เยอะเกินไปแล้วอะค่ะ มันเดินมาถึง Nine of Wands แล้วอะ ทุกๆโปรเจกต์ ทุกๆไอเดีย ทุกๆความคิดที่เราอยากจะคิดอยากจะทำ ณ ตอนเนี้ยพร้อมๆกันอะมันทำให้เราหนัก มันทำให้เราเหนื่อย มันทำให้เราเหมือนโฟกัสกับการงานมากๆ มากๆ มากๆ จนเราลืมว่าเราต้องเป็น Queen of Cup แบบธรรมดาด้วย ตอนนี้เราเป็น Queen of Cup กับหัวค่ะ มันคือช่วงเวลาที่ เราลุยกับการงาน เราลุยกับการที่เราอยากจะส่งมอบสิ่งต่างๆที่ดีๆ อย่างที่เราคิดว่าเราทำได้ เราสู้ไหว เรามอบให้กับคนอื่นได้ จนเราลืมดูแลตัวเราเองอย่างแท้จริงอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในมุมของการดูแลทางด้านสุขภาพจริงๆ หรือเป็นมุมของการดูแลจิตใจเราก็ได้ เหมือนที่ป่านชอบพูดว่าเราคนหนึ่งคนน่ะ มันมีถ้วยของความรู้สึก หรือถ้วยของ ความ ให้กำลังใจตัวเอง ให้ความสุขกับตัวเองอยู่อะค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะเอาความสุขกำลังใจ ความสบายใจของตัวเราอะไปมอบให้กับคนอื่น ตามสิ่งที่ป่านเห็นของหกถ้วย นั่นก็คือเราเอาความรู้สึกเหล่านี้ไปสร้างเสียงหัวเราะ ไปสร้างความสุข ไปสร้างสัญญาใหม่ๆให้กับคนอื่นในทิศทางที่เราอยากจะทำอะค่ะ มันทำให้ตัวเราเองอะขาดถ้วยของความรู้สึกนั้น แล้วมันไม่มีคนส่งต่อให้กับเราในณช่วงนี้สักเท่าไหร่อะค่ะ เออ แต่ว่ามันเป็นช่วงสุดท้ายที่เราจะต้องคิดให้ดี และให้รู้แล้วว่า เฮ้ย สิ่งที่มันควรจะเกิดขึ้นคือเราจะต้องเลือกที่จะรักตัวเราเอง และเลือกที่จะให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเราเองเป็นเบื้องต้นด้วย เนื่องจากว่าบางอย่างเรารอคอยให้ใครมาเติมเต็มเราอะ แล้วเขาไม่เข้ามาหาเราสักทีนึง มันเป็นจุดที่เราจะต้องเอะใจแล้วอะค่ะ Four of Cups มันกลับหัวอยู่ปกติสำหรับป่านเวลาป่านเห็น Four of Cups ป่านรู้ว่ามันคือเรื่องราวของการที่มันจะมีอะไรใหม่ๆที่มันเหมาะสมสำหรับตัวเราหรือคนที่จะหยิบยื่นสิ่งที่มันดีๆให้กับเราเข้ามาหา แต่ณวันนี้ป่านแค่รู้สึกว่ามันถูกรวมกับหกถ้วยอะ มันคือการที่เรา give แล้วเราไม่เคยได้ take back จากใครเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราอยู่ได้ เราให้ได้ เราโอเค แต่ความจริงอะมันต้องเป็นคำว่า equal give and take อะค่ะ คือถ้าเรารู้ว่าใครบางคนไม่เคยให้อะไรเราคืนอย่างที่เราให้เขาไปทั้งหมดอะ เราก็ต้อง protect ตัวเราเองด้วยการดูแลตัวเราเอง และหรือว่าเป็นการที่เราไม่ให้ความสำคัญกับใครบางคนที่ไม่มอบบางอย่างคืนให้กับเราในสไตล์นี้ค่ะ จะคล้ายๆกับตัว Love Reading นิดๆและ เพราะว่าเรายังเหมือนแบบว่าจับโฟกัสในสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในการใช้ชีวิตไม่ได้ นั่นก็คือเราลืม healing ตัวเราเอง เราลืมว่าเราต้องดูแลตัวเราก่อนที่เราจะไปดูแลคนอื่น บางทีบางคนคิดว่า เฮ้ย เราไหว เราสู้ได้ เราอดทนมาตั้งนานแล้ว อีกนิดนึง เดี๋ยวเขาก็คงจะให้สิ่งที่ดีๆคืนกับเราแล้ว แต่ตอนเนี้ย มันเป็นความเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยจนเรารู้สึกว่า ไม่ไหวอะ เราอยากจะหนีไป เราอยากจะพัก เราอยากจะวางทุกๆภาระตรงเนี้ยลง เดทของเราเลยกลับหัวอะค่ะ เราออกจากภาพสถานการณ์ตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้น แล้วเรารอคอยให้ใครบางคนเข้ามาเซฟเราไม่ได้ ทั้งๆที่เรารู้ว่าความจริงลึกๆป่านรู้สึกว่าผู้ชมของป่านหลายๆคนน่ะ เข้าใจแล้วจริงๆว่าเราไม่ควรรอคอใครรอคอยใคร เราควรที่จะสร้างความรู้สึกที่ดีให้ได้ด้วยตัวเราเองอะ แต่ตอนนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ ด้วย Pisces Season แหละ ด้วยวิธีคิดของการที่ตอนเนี้ยหลายๆคนเลือกใช้อารมณ์นำหน้าความรู้สึกแหละ มันเลยทำให้เราก็อยากจะให้มีใครสักคนหนึ่งอะมา save ตัวเราบ้างอะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราแข็งแกร่งเกินไปด้วยตัวเราเองคนเดียวแล้วอะ เราก็อยากจะมีคนที่เข้าใจเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แต่ว่า กลับมาคิดในมุมที่เราเคยคิดและมุมที่เราเคยเป็นเราสักนิดสักหน่อยหนึ่งค่ะว่าต่อให้มันไม่มีใครจะมามอบความรู้สึกเหล่านั้นหรือเขาไม่สามารถให้สิ่งที่ดีๆเท่าเทียมกับที่เราให้กับคนอื่นได้ แล้วเราเริ่มขาดแคลนความรู้สึกดีๆในตัวเราอะเราก็ต้องหาวิธีเติมเต็มด้วยตัวเราเองอย่างเช่นว่าอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับภาพหรือสถานการณ์เดิมๆที่เคยทำให้เรามีความสุขป่านอยากให้อาทิตย์เนี้ยมันเป็นอาทิตย์ของการที่แบบจริงๆว่ะมันเป็นอย่างนี้เราต้องปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการที่เราสร้างเพื่อตัวเราเองให้ได้อะค่ะ The Sun มันเป็นไพ่ของความสุขหรือมันเป็นไพ่ของการตื่นรู้ก็ได้จริงๆป่านรู้สึกว่าความสำคัญของคืนพระจันทร์เต็มดวงคืนเนี้ยเต็มเปี่ยมมากๆด้วยความที่แสงเขาสว่างมากเขาเข้ามาช่วยให้เรา ได้วิเคราะห์ตัวเราเองได้เห็นเงาที่มันเข้มและเงาที่ไม่ควรจะอยู่กับตัวเราเยอะแยะมากมายมากอะค่ะแล้วพรุ่งนี้ไปอ่ะมันจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงมันจะได้เกิดทิศทางที่มันเหมาะสมใหม่ๆสำหรับตัวเราเริ่มจากคืนนี้เลยค่ะจดมาเป็นหัวข้อจดมาเป็นลิสต์เลยก็ได้ว่าแบบ การกระทำของใครแบบไหนที่ทำให้เราไม่สบายใจอยู่และเราจะ ทำยังไงให้การกระทำและวิธีการเหล่านั้นไม่ส่งผลกระทบต่อความไม่สบายใจของเราอีก หนึ่ง เราไม่ต้องไปใส่ใจมันไหม สอง ถ้าเรายังใส่ใจมัน ถ้าเรายังให้ความสำคัญกับการกระทำเหล่านั้นจริงๆเราจะเลือกหาวิธีการไหนมาเติมเต็มให้ตัวเราเองไม่เจ็บปวดหรือไม่ทรมานมากเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้นมาอีกแต่ถ้าเป็นป่านป่านก็จะเลือกทิศทางแรกค่ะว่าจะปล่อยสิ่งที่ ไม่ให้คุณค่าเราหรือสิ่งที่ทำให้เราเจ็บปวดออกไปจากตัวเรายังไงดี Judgment กับหัวค่ะ Six of Swords Two of Cups กับหัว ป่านอยากให้มันเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราให้ความสำคัญกับสิ่งที่มันไม่สำคัญสำหรับตัวเราอะค่ะ อย่างเช่นเรามีความเชื่อว่าเราอยากจะให้มีใครบางคนเข้ามากู้สถานการณ์เรา หรือเราอยากจะให้มีใครบางคนทำให้เรารู้สึกดีมากกว่านี้จริงๆ แต่ทั้งๆที่ความจริงเราอะ เป็นเสาหลักของตัวเราได้ เราแข็งแกร่งได้ แล้วก็ค่อยส่งต่อความรู้สึกดีๆของตัวเราให้กับคนรอบข้างในมุมนี้ดีกว่าค่ะ Two of Cups มันกลับหัวอะค่ะ ใครบางคนที่เราให้ความสำคัญ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญเราเท่ากับที่เราให้จริงๆ เนื่องจากว่ามันไม่ใช่คำว่า equal give and take อะค่ะ ถ้าเรารู้ว่าเขาให้เราได้ในระดับอะสมมติว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ให้เขาคืนกลับไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละค่ะ อย่าให้มันเป็นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าเขา เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเราขาดแคลนความรักและความรู้สึกที่มีให้กับตัวเอง แต่ความสำคัญที่มันเกิดขึ้นคือมันมี Six of Swords อะค่ะ กับ Judgment กับหัว มันมีเสียง calling บางอย่างที่พยายามบอกว่า อย่าอยู่ตรงนี้เลย อย่าให้ตัวเองต้องยิ่งเศร้า ต้องยิ่งแบกภาระจากการรอคอยอะไรบางอย่างที่ไม่เข้ามาหาเราอย่างที่เราคิดว่ามันจะเป็นเลย มันเป็นเก้า มันเป็นเก้า มันเป็นหก คือ คือมันมีหก สองใบเนาะ แล้วมันมีเก้า แต่ว่าพอหกมันกลับหัวอะค่ะ มันก็คือเก้าอยู่ดี ป่านเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่มันกำลังจะมีความสำคัญมากๆสำหรับตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นในแง่ว่าจะต้องเลือกทิ้งบางคนที่มันไม่ดีต่อใจเราออกไป หรือใครบางคนเขาก็เลือกและว่าเขาจะให้เราอยู่ในพื้นที่ตรงเนี้ย ซึ่งกันและกันระหว่างเขาไหม เพราะบางอย่างมันอาจจะไม่ดีต่อใจเขาก็เช่นเดียวกันก็ได้อะค่ะ แต่แค่ตัวเราเองต้องศรัทธาในสิ่งที่เราแอบคิด ในสิ่งที่เราแอบรู้สึกลึกๆ แล้วก็ไม่ฝืนมันหน่อย บางคนฝืนว่าแบบ เดี๋ยวฉันก็จะผ่านมันไปได้ เดี๋ยวฉันก็ลุยได้ เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น เดี๋ยวเขาก็กลับมาดูแลฉันเหมือนเดิม แต่กลิ่นมันออกอะ ป่านใช้คำว่ากลิ่นมันออก ใจมันหาย อะไรมันเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆ เยอะมากๆ จนเราควรจะเลือกเซฟตัวเราเองก่อนเป็นอันดับต้น แล้วล่ะค่ะ หลายๆอาทิตย์ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ก่อนหน้าจะถึงอาทิตย์เนี้ย เราเป็นคนมี passion มากอะ เราเป็นคนที่มีไฟในการอยากจะสร้าง อยากจะทำ อยากจะลุยกับความชอบของตัวเราเอง กับสิ่งที่มันเป็นการงานของเราอยู่มากๆอะ แต่อาทิตย์เนี้ยมันเป็นอาทิตย์ที่ใครบางคนไม่เข้ามา แล้วมันทำให้ความตั้งใจดี ทำให้ความสุข ทำให้อารมณ์ดีของเรามันหดหายไปอะ เออ ลองค่อยๆดูอะค่ะว่าในวันเนี้ยเราทิ้งอะไรที่มันไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้ไหม และเราเริ่มกู้ความรู้สึกตัวเองในมุมไหนบ้าง ดีไหม Release อะค่ะ อาจจะต้องปล่อยบางอย่างทิ้งในวันนี้จริงๆแหละ ลองดูจาก จุดบกพร่องจากสิ่งที่มันไม่เหมาะสมและจากสิ่งที่เราจะต้องทิ้ง เพราะว่าเรารู้ว่ามันทำให้เราหนักเกินไป คิดแล้วมันเหนื่อยเกินไป มันหนืดเกินไป แล้วสักหน่อยหนึ่งเนาะ มันเป็น soul work อะค่ะ มันเป็นงานที่หนัก เพราะว่าเมื่อไหร่ที่เรื่องราวในชีวิตปัจจุบัน สถานการณ์ปัจจุบัน มันกระทบแล้วมันทำให้ตัวเราจะต้องพิจารณาในแง่ของการเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนทัศนคติ หรือจัดการเรื่องทางด้านจิตวิญญาณของตัวเราเองอะ มันเป็นงานที่ ต้องใช้ความสามารถในการที่เหมือนแบบว่า เออ เหมือน เหมือนแบบใช้ความมุ่ง ใช้ ใช้คำว่าความมุ่งมั่นดีกว่า ใช้ความมุ่งมั่นในการที่เราอยากจะเปลี่ยนแปลงมันจริงๆ มันถึงจะเกิดการเปลี่ยนแปลง มันถึงจะเกิดการปล่อยสิ่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับตัวเราออกไปจริงๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ Milk and Honey ค่ะ เรากังวลว่า แล้วมันจะมีสิ่งที่มันดี แล้วมันเหมาะสมสำหรับเราเข้ามาจริงๆหรอ ถ้าหากว่าทุกวันนี้เราวนเวียนเจอแต่ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็ไม่ดี เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ยังไม่ดี เดี๋ยวอาทิตย์นู้นก็ยังไม่ดี แต่ว่าสิ่งที่มันดีแล้วสิ่งที่มันเหมาะสมรอคอยเราอยู่อะค่ะ แต่เพียงแค่ว่าเราจะต้องจัดการเรื่องราวพวกเนี้ย ให้มันจบให้มันสิ้นไปซะ แล้วมันจะได้เปิดฉากของสิ่งที่มันเป็นสิ่งใหม่แล้วเหมาะสมสำหรับเราจริงๆ เหมือน Between World อะค่ะ ทุกวันนี้เราเอาขาข้างหนึ่งอยู่ในเหตุการณ์เก่าๆ สถานการณ์เก่าๆอะ มันทำให้เราไม่สามารถก้าวเข้ามาเจออะไรที่มันสดใส อะไรที่มันเหมือนแบบเหมาะสมสำหรับตัวเรา อืม นอกเหนือซะว่าเราจะยอมปล่อยที่เป็นเรื่องราวเก่าๆออกไปอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คนที่รออยู่ในภายหน้ามันเป็นถึง Royal Heart อะ คนที่เหมาะสมซึ่งกันและกันกับเราอะ หรือแค่การใช้ชีวิตที่มันดีมากๆสำหรับตัวเราเอง แต่ทุกๆวันนี้เราจะต้องจัดการกับเรื่องราวตรงนี้ให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ก่อนจริงๆ คือ คนบางคนคือปิดใจ แล้วก็ทิ้งไปได้เลยอะ แล้วค่อย รอคนที่เหมาะสมใหม่ กลับเข้ามา มันแต่ว่ามันเป็นแค่เฉพาะสำหรับบางคน เฉพาะสำหรับบางสถานการณ์เฉยๆนะ แต่ป่านแค่รู้สึกว่าอาทิตย์นี้ทุกๆงานอ่านที่ทำมา มันค่อนข้างตอบโจทย์ในมุมที่อยากจะให้เราออกจากสถานการณ์ ออกจากบางคน เพื่อให้ได้ไปเจอกับคนที่เหมาะสมกว่าจริงๆค่ะ อืม คนที่เท่าเทียมกับเราทั้งวิธีคิด ทั้งสถานะ ทั้งการกระทำอะ เขารอเราขึ้นมาเท่าเทียมกับเขาอยู่นั่นแหละ เราเองอะ บางทีเรายังคิดว่าแบบ เออ เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีหรอก งั้นก็ยังอยู่กับการใช้ชีวิตแบบนี้ นั้นก็ยังอยู่กับการที่แอบมีวิธีคิดลบๆ หรือความเป็นตัวตนที่ไม่ดีแบบนี้แบบนี้ก็ได้มั้งอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้ามันเคลียร์จนหมดอะ แน่นอนว่ามันมีคนที่เคลียร์ แล้วก็สดใสเท่ากับเรารออยู่ข้างหน้าค่ะ Deep in your heart you already know the answer to what feel right. บางทีเรารู้แหละว่าเราลืมดูแลตัวเอง บางทีเราก็รู้แหละว่าเราอะมัวรอคอยอะไรบางอย่าง แล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะได้สิ่งที่ดีๆกลับคืนมาจากการที่เราก็ให้เขาอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละ แต่ถ้าหากว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็ยังวนเวียนแบบนี้ สองอาทิตย์ที่ผ่านมามันก็ยังวนเวียนอยู่กับความไม่สบายใจแบบเนี้ย แล้วมันทำให้ไฟส่วนตัวการงานส่วนตัวหรือวิธีคิดความมั่นใจส่วนตัวเรายิ่งถอยลงน้อยลงน้อยลงน้อยลงอะค่ะ กลับมาเซฟตัวเราเองเถอะ กลับมาเยียวยาความรู้สึกเราให้เราแข็งแกร่งเหมือนเดิมเถอะ ลองคิดซะว่าถ้าไม่มีเรื่องราวของคนเนี้ย หรือเหตุการณ์ประมาณเนี้ยที่ป่านเล่ามาเกิดขึ้นสำหรับตัวเราอะค่ะ เรายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมใช่ไหม เรายังเป็นคนเดิมใช่ไหม อะไรที่เป็นจุดเล็กๆแต่เป็นจุดเปลี่ยนให้เราเปลี่ยนแปลงไป สิ่งนั้นเนี่ยถ้ามันทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดี รักษามันไว้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าสิ่งเล็กๆตรงนั้นมันทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่มันทำให้เราลืมรักตัวเราเอง มันทำให้เราลืมว่าเรามีความสุขกับทุกๆวันอยู่แล้วนี่หว่า มันทำให้เราลืมว่าเราอยากให้คนอื่นด้วยใจ โดยไม่คาดหวังอะไร และมันทำให้เราลืมว่ามีอีกหลายๆคนที่ให้เราด้วยใจ และไม่คาดหวังอะไร แต่เขาแอบคาดหวังอะไรกับเราตลอดเวลา ถ้าสิ่งเล็กๆ หรือคนเล็กๆตรงเนี้ย มันทำมุมนี้ให้กับเราอะ ป่านเชื่อว่าผู้ชมของป่านทุกคนรู้จริงๆว่าเราจะดูเราจะทำอะไรเพื่อให้มันถูกต้องสำหรับตัวเราเอง แต่แค่ว่าเราต้องกล้า เราต้องสู้ เราต้องยุติความสับสนของตัวเรา แล้วบอกไปเลยว่าฉันจะไม่เอาแบบนี้อีกแล้ว ฉันจะไม่ให้มันมากระทบจิตใจ แล้วมากระทบชีวิตฉันอีกตั้ง สามร้อยห้าสิบเก้า องศาอีกแล้วอะ แค่หนึ่งองศาที่มันเปลี่ยนไปมันก็ทำให้ภาพเปลี่ยนไปอะค่ะ ยิ่งสำหรับป่านเวลาทำงานอาร์ตนะ โว้ย ป่านเห็นมุมเบี้ยวนิดเดียวป่านก็หงุดหงิดมากๆแล้วอะ เราก็ต้องยังนั่งลบ เรายังต้องนั่งแก้ให้มันกลับมาเป็นเส้นตรงสำหรับตัวเราอะ อืม และอันเนี้ย ช็อก ช็อก ช็อกกับการที่เขาดาวน์โหลดเรื่องนี้ให้ฟัง เอางี้ค่ะ ถ้าเราขีดเป็นเส้นตรง เราเริ่มต้นสิ่งที่มันเป็นเส้นตรงอะ มันก็จะเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆ แล้วมันถึงเป้าหมาย จริงๆใช่ไหม แต่ถ้าหากว่ามันคือองศาที่เบี้ยว แค่หนึ่งองศา นี่คือเบี้ยวแค่หนึ่งองศา เราแทบมองไม่ออกด้วยซ้ำว่าหนึ่งมันคือมันเบี้ยวออกมานิดนึงอะใช่ป่ะ แต่ถ้าหากว่าเรายังทู่ซี้ วิ่งตามเส้นที่มันเบี้ยวอะ สุดท้ายมันไม่ใช่ปลายทางที่เราอยากได้อะ สุดท้ายมันไม่ใช่อะไรเลยที่เราคิดว่าเราจะไปถึง เพราะไอ้แค่เรื่องเล็กๆที่เราไม่ยอมเปลี่ยนแปลง หรือเพราะไอ้แค่หนึ่งองศาที่เรารู้ว่ามันผิด แล้วมันไม่เหมาะสมสำหรับตัวเรา แต่เราไม่ปล่อยมันออกไป เราไม่ทิ้งมัน เขาดาวน์โหลดเรื่องนี้ให้ป่านเมื่อกี้เลยอะค่ะ แล้วป่านรู้สึกว่าบางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เดี๋ยวก็ผ่านไปได้ แล้วไม่ยอมแก้ไขที่จุดกำเนิดของมัน แต่มันต้องถูกแก้ไขที่จุดกำเนิด ในวันที่เรามองเห็นน้อยที่สุดว่ามันแทบไม่มีอะไรอะ แล้วทำให้มันเป็นเส้นตรงแต่แรกอะ เพราะเมื่อไหร่ที่เราขีดเส้นไปตามเส้นนั้นเรื่อยๆอะ มันก็คือเป้าหมายเดิมที่เราจะไปถึงที่เราอยากได้จริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ฝากไลค์แชร์ Subscribe เป็น Family เดียวกับป่านได้เสมอ ใครสนใจให้ป่านเปิดส่วนตัวให้ข้อมูลอยู่ใน description box แต่ว่าในอาทิตย์นี้อาจจะยังไม่ได้เปิดส่วนตัวให้ แล้วกลับมารับคิวอีกทีประมาณปลายเดือนค่ะ เพราะว่าขอแอบไปทำอะไรส่วนตัวนิดหน่อยค่ะ ไว้เจอกันในอาทิตย์หน้าหรือคลิปอื่นๆนะคะ สวัสดีวัน Full Moon in Virgo ค่ะ บ๊ายบาย